รื่องของการ ชุมนุมนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็เป็นการชุมนุมที่ เริ่มต้นการชุมนุมก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้าเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยไป ทำเนียบรัฐบาลนะครับตอนแรกบอกว่าจะเดินไปบ้านพลเอกประยุทธ์แต่ความกังวลว่าจะมีการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะเจ้าหน้าที่บริเวณดินแดงนั้นกลุ่มทะลุฟ้าก็ไปที่ทำเนียบรัฐบาลการชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นก็ถูกตำรวจถล่มด้วยแก๊สน้ำตาหรือกระสุนยางต่างๆอย่างหนักหน่วงมีคลิปของการที่เจ้าหน้าที่บางคนนั้นเอากระบองเขวี้ยงตามผู้หญิงที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนะครับดังนั้นก็เกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นที่หน้าทำเนียบอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่ประชาชนที่ไปก็เป็นเรื่องของการแสดงออกนะครับต้องย้ำนะครับว่ากลุ่มทะลุฟ้านั้นพยายามจะควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกให้ประชาชนบางส่วนซึ่งอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไหวนั้นถอยกลับมาที่แนวของผู้ชุมนุมนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเสียงปืนกระสุนยางก็ดังสนั่นหวั่นไหวนะครับกลุ่มทะลุฟ้าประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ร่วมชุมนุมนั้นกลับบ้านนะครับส่วนบรรยากาศหลังจากนั้นก็เป็นบรรยากาศของการที่เจ้าหน้าที่อาจจะเป็นฝ่ายอารมณ์ค้างนะครับมีตั้งแต่การขว้างกระบองใส่ผู้ชุมนุมหญิงนะครับซึ่งก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเนี่ยนะครับตำรวจพร้อมเกราะและโล่ผมว่าจาก 30-40 นายเนี่ยตามผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะครับเหมาะสมหรือไม่ท่านผู้ชมก็พิจารณากันเองนะครับแต่ว่าที่เป็นประเด็นมากกว่านั้นคือหลังจากนั้นที่บริเวณดินแดงนะครับหรือว่าจนดึกของเมื่อคืนนี้บริเวณสน.ดินแดงนั้นมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการยิงนะครับจะบอกว่าเป็นกระสุนยางหรือกระสุนจริงไม่รู้แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือมีผู้ที่ได้รับกระสุนอย่างน้อย2รายนะครับตอนแรกรายที่1นั้นคิดว่าเป็นชายฉกรรจ์วัย 20 ปีแต่ตอนนี้สรุปรวมความแล้วเขาที่คนนั้นที่ถูกยิงนั้นเป็นเพียงเด็กวัยรุ่นอายุ 15 ปีรายที่1นะครับส่วนรายที่2นั้นเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 14 ปีนะครับทั้ง2รายนั้นโดนกระสุนจริงนะครับซึ่ง แน่นอนว่าผู้ชุมนุมก็เชื่อว่ากระสุนจริงมาจากฝั่งเจ้าหน้าที่ส่วนเจ้าหน้าที่ซึ่ง เป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยใช้กระสุนจริงยิงกับประชาชนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าพื้นที่บริเวณหน้าสน.ดินแดงนั้น เป็นพื้นที่ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่ากระสุนจริงหรือกระสุนยางผู้ชุมนุมยืนยันว่าเป็นกระสุนจริงเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นกระสุนยางนะครับดังนั้นเรื่องแบบนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบคลิปที่มีการถ่ายโดยประชาชนบริเวณแฟลตดินแดงหรือบริเวณใกล้เคียงนั้นบอกว่าเป็นกระสุนจริงนะครับคลิปนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เป็นคลิปซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศแล้วว่าใครเผยแพร่คลิปจะถูกดำเนินคดีหรือจับขังคุกทันทีนะครับดังนั้นผมก็มีขาข้างหนึ่งเข้าคุกไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องย้ำว่านี่คือหลักฐานทางคดีที่สำคัญไม่ว่ากระสุนจริงที่ยิงนั้นจะมาจากเจ้าหน้าที่หรือไม่ก็ตามแต่การเผยแพร่คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุผลเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้ ไม่มีใครยิงประชาชนในประเทศนี้ได้กระสุนจริงมีจริงนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ยิงกระสุนจริงหรือไม่ไม่ทราบนะครับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงนะครับแต่เจ้าหน้าที่ยิงหรือไม่ได้ยิงนั้นเรื่องแบบนี้ต้องมีกรรมการที่เป็นอิสระมาสอบสวนกรรมการเป็นอิสระมาสอบสวนควรจะเป็นตำรวจหรือไม่คำตอบคือไม่ควรเพราะว่าตำรวจอาจจะสอบสวนแบบเอื้ออาทรพวกเดียวกันดังนั้นเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ยิงกระสุนจริงยิงแต่กระสุนยางแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีคนเจ็บด้วยกระสุนจริงจริงๆแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีแถลงวันนี้ตอน 10 โมงเช้าแล้วนะครับว่าประชาชนที่โดนยิงนั้นผลที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับอาการโคม่านะครับไม่เสียชีวิตแต่อาการโคม่ายังไม่รู้สึกตัวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจณเวลานี้กระสุนปืนค้างอยู่บริเวณก้านสมองอย่างน้อย1นัดและพบกระดูกต้นคอซี่ที่1และ2แตกนะครับนั่นก็คืออันนี้ทางการแพทย์ยุติแล้วว่าประชาชนถูกยิงด้วยกระสุนจริงแน่ๆนะครับคนที่ถูกยิงคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ14อีกคนหนึ่งเป็นเด็ก อายุ15ผลจากการยิงกระสุนปืนค้างอยู่ที่ก้านสมอง1นัดคนที่ถูกยิงกระดูกต้นคอแตกซี่ที่1และซี่ที่2ตอนนี้โคม่า ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับยังไม่รู้สึกตัวนะครับส่วนคนยิงนั้นต้องไปพิสูจน์กันถ้าเป็นกระสุนจริงๆนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีความผิดนะครับส่วนถ้าเป็นกระสุนยางเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามล่ามาว่าการยิงประชาชนแบบนี้เกิดขึ้นกลางเมืองได้อย่างไรนะครับแม่ของผู้เสียหายนะครับหรือว่าน้องคนหนึ่งซึ่งตอนแรกเข้าใจกันว่าเป็นคนอายุ 20 นั้นจริงๆแล้วเป็นเด็กอายุ 15 วันนี้ปรากฏตัวที่หน้าโรงพยาบาลแล้วแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ลูกตัวเองถูกยิงด้วยกระสุนจริงหน้าโรงพักซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ไม่เคยยิงกระสุนจริงใส่ประชาชนฟังคุณแม่พูดถึงเหตุการณ์ที่ลูกตัวเองถูกยิงด้วยกระสุนจริงหน้าโรงพักซึ่งตำรวจบอกว่าตำรวจไทยไม่เคยยิงกระสุนจริงใส่ประชาชนดูครับ
แม่ก็กลัวเรื่องโรคระบาดแม่ก็เลยไม่อยากให้เขาไปชุมนุมเพราะครั้งนี้ก็ ครั้งแรกของน้องครั้งแรกของเขาไม่น่าที่จะมาเกิด แบบนี้ด้วยอุดมการณ์ของเขาแม่เข้าใจนะแต่ว่า น้องสาวก็เตือนแล้วพยายามคุยกับลูกเรื่องลูกขอไปชุมนุมแต่ว่าแม่ว่า ด้วยเหตุการณ์แบบเนี้ย แม่ก็เลยไม่อยากให้เขาไป ไม่คิดว่าครั้ง สุดท้ายที่คุยกับเขาบอกว่าอย่าไปนะลูก อย่าไปนะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเผื่อเป็นอะไรขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบ
สวัสดีครับ
เพราะว่าโทรหาเขาไม่ติด
หมายถึงพยายามโทรหามาทั้งคืนแล้วไม่ติด
ก็ไม่รู้ว่าน้องโดนเรื่องนี้ มัน
แม่
หนักสุดแล้วอ่ะ
คุณแม่คะทราบข่าวน้องตอนตี 5เหรอคะจาก
ประมาณ ตี 5:30แม่ลงไปดูว่า เขากลับมาหรือยังแม่ก็เลยโทรมาหาเขา ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลูกแม่เพื่อนเขาส่ง แชร์คลิปมาแต่แม่ไม่รู้ว่าเป็นลูกแม่แม่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเขา เคยเห็นแต่ข่าวที่อื่นอ่ะไม่คิดว่าจะเป็นลูกด้วย
น้องอายุแค่15เหรอคะแม่
ตอนนั้นอยู่แค่15เรียนอยู่อะค่ะเขาบอกว่าเขาจะออกเอาเสื้อผ้าไปให้ เพื่อน แม่ก็เลยบอกว่าเขาขอแม่ไปชุมนุมแม่เลยบอกว่าอย่าไป มันไม่ใช่หน้าที่ของเด็กหนูอย่าไป แต่แม่ไม่รู้ว่าเขาออกไปกับเพื่อนแล้วพอแม่โทรตามแล้วเขาไม่รับสาย
แต่ปกติน้องออกไป บ่อยไหมคะแม่
ครั้งนี้ครั้งแล้ว แม่จะอยู่ยังไงถ้าเขาเป็นอะไรมาแม่จะอยู่ยังไงอะ
แล้วแม่มีลูกกี่คนนะคะ
มีสองคนนะคะ
พี่สาว
น้อง
น้องเป็นพี่
อันนี้เป็นน้าเป็นน้องสาว
อ๋อแล้วมี เขามีน้อง
มีน้องเล็กอีกคนหนึ่งประมาณ6 ขวบ คนนี้ก็เป็นคนโต อยากเห็นหน้าเขา อยากเห็นหน้าลูก อยากรู้ว่าเขาปวดเขาเจ็บไหม
แม่อยากจะขอความเป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องยังไงไหมคะ
มันไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ มันไม่ควรจะเกิดเลยกับใครก็ตาม
มีตัวตนเป็นตำรวจของสน.ดินแดงจริงนะครับแล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยก็เป็นอาวุธปืนลูกซองที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนใช้กระสุนยางจริง
ชื่อแซ่อะไรฮะ
นะครับตอนนี้ท่านผู้กำกับก็ ติดต่อแล้วเดี๋ยวจะพาไปกับพศเลยเอาปืนไปด้วยไปตรวจพิสูจน์
ชื่อแซ่อะไรครับท่าน
ชื่อผู้กำกับ ร้อยตำรวจโทปิยพงศ์ครับ
มีกี่ท่านเมื่อคืนนี้ที่ตำรวจอยู่โรงพักมีปืนกี่กระบอก
ปืนมี2 กระบอก
ไอ้ปืนดังกล่าวเนี่ยมันสามารถใช้กระสุนจริงยิงได้ไหม
อันนี้เดี๋ยว อันนี้เรื่องมันเป็นคำสั่งห้ามใช้อยู่แล้วนะครับห้ามใช้กระสุนจริงในเคสที่ผู้เจ็บ ที่โดนกระสุนที่ต้นคอด้านหลังเนี่ยนะครับตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบสี่ นาที ครับ
แล้วมันสอดคล้องกับตำรวจที่อยู่บนโรงพักนี่ไหมว่าช่วงเวลามันยิงแล้วบาดเจ็บยังไงกันนะมันสอดคล้องกันไหม
ตรงนี้เนี่ยเรากำลัง ไปติดต่อเจ้าของคลิปนะครับว่าท่านถ่ายจากบนแฟลตข้างโรงพักเนี่ย ตอนช่วงเวลากี่โมงเพื่อจะได้มาแบ่งเวลากัน
วิถีกระสุนที่โดนเข้าไอ้ที่ต้นคอกับที่ไหล่เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรตำรวจกระชับพื้นที่มาหรือว่าเด็กมันวิ่งหนีตำรวจหรือว่ายังไงฮะ
น้องคนที่เจ็บเนี่ยนะฮะ วิ่งผ่านโรงพัก จากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับกระสุนเข้าทางท้ายทอยด้านหลัง นะฮะตัวกระสุนเนี่ยถูกกระดูกต้นคอ สองข้อและฉลับไป ติดอยู่ใกล้ๆกับ แกนสมองตอนนี้คุณหมอโรงพยาบาลจุฬา ก็ ราชวิถีกำลังผ่าตัดกำลังจะทำการผ่าตัด ตอนนี้เนี่ย กล้องวงจรปิดที่ได้เนี่ยเป็นบางส่วนที่เรายังไม่เก็บไม่หมดนะครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะพบ น่าเชื่อว่า ผู้บาดเจ็บรายนี้นะฮะได้วิ่งมาจากทาง โรงแรม คลินตันนะครับ ผ่านหน้าโรงพักไป แล้วก็ล้ม
คือความรู้สึกของคนเป็นแม่นะครับที่พบว่าลูกตัวเองถูกยิงด้วยกระสุนจริง แล้วก็อาการโคม่ากระสุนฝังก้านสมองนะครับซึ่งต้องย้ำนะครับว่าตำรวจยืนยันว่าคลิปตำรวจยิงประชาชนนั้นเป็นคลิปจริง แต่ใครเอาคลิปนี้เผยแพร่ตำรวจจะขังคุกให้หมด ส่วนตำรวจนั้นไม่ได้ใช้กระสุนยางไม่ได้ใช้กระสุนจริงยิงประชาชนนะครับเป็นการยิงด้วยกระสุนยางนะครับซึ่งต้องไปพิสูจน์กันนะครับตำรวจเขาก็ยืนยันของเขาแบบนี้แต่ประชาชนโดนกระสุนจริงหน้าโรงพักอันนี้เป็นข้อเท็จจริงยุติกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ